ท่ามกลางผืนทะเลทรายกว้างใหญ่ แสงแดดร้อนแรงสาดลงบนดินแห้งแตกระแหงท้องฟ้าเงียบงันแต่หัวใจของผู้คนนับล้านกำลังสั่นไหว เสียงเพียงหนึ่งเดียวดังก้องไปทั่วโลก เสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือ SOS สิ่งที่ทำให้ผู้คนตกตะลึง ไม่ใช่เพียงเพราะมันดังมาจาก สามสิบสอง ประเทศพร้อมกัน แต่เพราะปลายทางของเสียงนั้น ไม่ได้เรียกหาอเมริกา ไม่ได้เรียกหายุโรป ไม่ได้เรียกหามหาอำนาจใดๆ พวกเขากำลังเรียกหาประเทศไทย ประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่หลายคนเคยคิดว่าไร้พลัง ที่หลายคนเคยเชื่อว่าไม่มีวันถูกมองเห็นบนเวทีโลก แต่วันนี้ประเทศเล็กๆ นี้กลับกลายเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางความมืดมิดของตะวันออกกลาง ทำไมต้องเป็นไทย ทำไมดินแดนเล็กๆ ที่มีเพียงรอยยิ้ม วัฒนธรรมอ่อนโยน และความสามัคคีของผู้คน ถึงกลายเป็นคำตอบสุดท้ายของโลกที่กำลังสิ้นหวัง ทุกสายตากำลังหันมาจับจ้อง ทุกหัวใจกำลังรอคอยคำอธิบาย และทุกชีวิตต่างฝากความหวังไว้กับประเทศไทย นี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับความกลัวและความหวัง เรื่องราวที่กำลังจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบ และคุณกำลังจะได้ยินทั้งหมด ประเทศไทย ดินแดนเล็กๆ ที่หลายคนรู้จักเพียงเพราะรอยยิ้ม เสียงหัวเราะของผู้คน และวัฒนธรรมที่อบอุ่น แต่ลึกลงไปกว่านั้น ประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่เพียงภาพของวัดทองสวยงาม หรือชายหาดขาวสะอาดที่คนทั่วโลกใฝ่ฝัน ประเทศไทยคือบ้านของผู้คนที่ไม่เคยยอมแพ้ คนไทยเกิดมาในแผ่นดินที่ไม่สมบูรณ์แบบ เราเคยผ่านสงคราม เราเคยผ่านความทุกข์ยาก แต่หัวใจคนไทยไม่เคยหมดแสงแห่งความหวัง ในขณะที่โลกภายนอกกำลังสั่นสะเทือน ความขัดแย้งในตะวันออกกลางยืดเยื้อ ผู้คนหลายล้านถูกบังคับให้ออกจากบ้าน น้ำสะอาดกลายเป็นสิ่งหายาก อาหารขาดแคลนจนเด็กๆต้องร้องไห้ด้วยความหิว สามสิบสอง ประเทศที่เคยภูมิใจว่ามีพลัง เคยมั่นใจว่าตนเองเข้มแข็ง กลับค่อยๆอ่อนแรง เพราะไฟสงครามไม่เคยดับ และในที่สุด พวกเขาก็เลือกหันหน้าไปยังที่หนึ่ง ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครคาดคิด ประเทศไทย ทำไมต้องเป็นไทย เสียงคำถามดังขึ้นทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกา เพราะเมื่อมองจากภายนอก ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่ไม่เคยเป็นมหาอำนาจ ไม่เคยมีอาวุธยิ่งใหญ่ ไม่เคยบังคับใครด้วยกำลัง แต่สิ่งที่โลกอาจลืม คือประเทศไทยมีพลังบางอย่างที่แตกต่าง พลังที่ไม่ได้วัดด้วยกองทัพ ไม่ได้วัดด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เป็นพลังของหัวใจ พลังของความเมตตา และพลังของความสามัคคี ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ขณะที่โลกเต็มไปด้วยความเย็นชา ประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่เปิดบ้านต้อนรับผู้ลี้ภัยจากต่างแดน ไม่ว่าเขาจะมาจากเพื่อนบ้านในเอเชีย หรือจากแผ่นดินที่ไกลออกไป คนไทยแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้ผู้ที่ไม่มีอะไรเลย แม่ชาวนาแบ่งข้าวเพียงถุงเล็กๆ เพื่อให้เด็กต่างชาติได้กิน พระภิกษุยื่นขันข้าวแก่คนแปลกหน้า แม้ไม่รู้ชื่อไม่รู้ภาษา ภาพเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในหัวใจของผู้คน และถูกเล่าต่อรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นตำนานของประเทศที่ไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ ดังนั้นเมื่อ สามสิบสอง ประเทศในตะวันออกกลางหมดทางออก เมื่อพวกเขาไม่เหลือใครให้พึ่งพา สิ่งแรกที่ผุดขึ้นในใจพวกเขา คือภาพรอยยิ้มของคนไทย คือคำว่า น้ำใจไทย คือความจริงที่ว่า แม้ประเทศไทยจะเล็ก แต่หัวใจของคนไทยไม่เคยเล็กเลย ค่ำคืนนั้น สัญญาณ SOS ถูกส่งข้ามท้องฟ้า มันเดินทางผ่านทะเลทรายผ่านภูเขาหินผ่านเมืองที่พังพินาศและสุดท้ายมันมาถึงดินแดนเล็กๆที่ชื่อว่าประเทศไทยชาวบ้านในทุ่งนาไม่รู้แม่ค้าที่ตลาดไม่รู้เด็กนักเรียนในโรงเรียนเล็กๆไม่รู้ว่าขณะพวกเขากำลังใช้ชีวิตอย่างปกติโลกภายนอกกำลังฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่พวกเขาและเมื่อข่าวเริ่มกระจายออกไปหัวใจของคนไทยทั้งแผ่นดินก็ค่อยๆเต้นแรงขึ้นคำถามเริ่มก้องในหัวของทุกคนว่าเราจะทำอย่างไรเราจะยื่นมือไปช่วยไหมประเทศเล็กๆอย่างเราจะเป็นคำตอบของโลกได้จริงหรือนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเรื่องราวที่เต็มไปด้วยน้ำตาความกลัวและความกล้าหาญเรื่องราวที่จะทำให้คุณเห็นว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ที่ขนาดของประเทศแต่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้คนตัวเล็กๆเมื่อสัญญาณ SOS ดังไปทั่วโลกรัฐบาลไทยไม่อาจเพิกเฉยแม้หลายประเทศมหาอำนาจยังคงเงียบยังคงรอคอยยังคงลังเลแต่ประเทศไทยเลือกที่จะฟังเสียงนั้นก่อนใครการประชุมฉุกเฉินถูกจัดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลแสงไฟสว่างกลางห้องประชุมใหญ่ใบหน้าของผู้นำไทยเคร่งเครียดเสียงรายงานจากเจ้าหน้าที่ก้องกังวานสามสิบสองประเทศในตะวันออกกลางพวกเขากำลังร้องขอความช่วยเหลือจริงๆครับท่านนายกรัฐมนตรีไทยนั่งเงียบสายตาเต็มไปด้วยความกังวลเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนี่คือการเรียกหาจากครึ่งหนึ่งของโลกรัฐมนตรีบางคนพูดขึ้นประเทศไทยเราเล็กเกินไปเราจะไปช่วยอะไรเขาได้เราเองยังมีปัญหาในบ้านเราอยู่อีกเสียงหนึ่งโต้กลับแต่พวกเขาเรียกหาเรามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนี่คือโอกาสที่โลกกำลังมองมาที่ไทยบรรยากาศในห้องประชุมเงียบเสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊กติ๊กทุกคนรอฟังคำตัดสินใจและในที่สุดเสียงหนักแน่นก็ดังขึ้นประเทศไทยต้องยื่นมือไปช่วยข่าวการตัดสินใจแพร่กระจายไปทั่วประเทศจากกรุงเทพสู่หมู่บ้านเล็กๆจากโรงเรียนสู่ตลาดจากโทรทัศน์สู่โซเชียลคนไทยทั้งแผ่นดินได้ยินแล้วว่าโลกกำลังร้องหาเราที่หมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานลุงคำชาวนาธรรมดายืนฟังวิทยุเก่าๆเขาได้ยินข่าวแล้วน้ำตาซึมเขาเห็นค่าประเทศเราแล้วโว้ยถึงเวลาที่ไทยจะได้ยืนเคียงข้างโลกเสียทีเมียของลุงคำยกขันข้าวมาวางเธอยิ้มจางๆบ้านเราจนก็จริงแต่ถ้าเขาขอเราก็แบ่งได้คนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างจังหวัดยกมือถามคุณครูคุณครูครับทำไมเขาต้องเรียกหาไทยคุณครูยิ้มสายตาอ่อนโยนเพราะเมืองไทยมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าขนาดและเมื่อโลกหมดหวังเขาย่อมมองหาคนที่ยังมีศรัทธาในมนุษย์เด็กๆฟังแล้วเงียบบางคนแอบยิ้มบางคนแอบภูมิใจแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็รู้ว่าประเทศเล็กๆของพวกเขากำลังถูกโลกจับตามองขณะเดียวกันที่ตะวันออกกลางข่าวการตอบรับของไทยถูกส่งผ่านคลื่นวิทยุถูกเล่าต่อผ่านชุมชนผู้ลี้ภัยผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มลูกน้อยแนบอกร้องไห้ทั้งน้ำตาไทยพวกเขายอมช่วยเราพวกเขาไม่หันหลังให้เราชายชราที่นั่งอยู่ใกล้ๆจับมือเธอแน่นอย่าร้องไห้เลยลูกสวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งเรายังมีแผ่นดินที่ชื่อว่าไทยการช่วยเหลือเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆกองคาราวานอาหารน้ำและยารักษาโรคถูกบรรจุลงในกล่องธงไตรรงค์สีแดงขาวน้ำเงินถูกติดบนทุกลังเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า นี่คือความช่วยเหลือจากประเทศไทย บนท้องฟ้าเครื่องบินลำเล็กบินออกจากดอนเมืองบรรทุกสิ่งของที่ผู้คนร่วมกันบริจาค จากแม่ค้าที่แบ่งข้าวสารถุงเล็ก จากเด็กที่หยอดเหรียญลงกล่องบริจาค จากพระที่ยกบาตรทั้งใบถวาย ทุกสิ่งรวมกันเป็นพลังเดียว พลังที่ชื่อว่าน้ำใจไทย เมื่อขบวนความช่วยเหลือไปถึงชายแดนประเทศแรก ชาวบ้านนับพันต่างกรูกันออกมาต้อนรับ เสียงร้องไห้ปนเสียงหัวเราะดังไปทั่ว แม่ชูมือขึ้นฟ้าแล้วพูดว่า พระเจ้าส่งไทยมาแล้ว เด็กเล็กกอดกล่องอาหารแน่น ผู้ชายจับธงไทยที่โบกสะบัด น้ำตาแห่งความหวังหลั่งไหล ทุกสายตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แต่การช่วยเหลือครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การส่งอาหารและน้ำ มันคือสัญลักษณ์ มันคือข้อความที่โลกได้รับ ว่าประเทศเล็กๆอย่างไทย ไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยกองทัพ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจ อย่างไรก็ตาม ในเงามืดของความช่วยเหลือ กลับมีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น บางกลุ่มไม่พอใจ บางประเทศเริ่มตั้งคำถาม ทำไมต้องเป็นไทย ทำไม สามสิบสอง ประเทศถึงเลือกฝากชีวิตไว้กับไทย ความสงสัยกำลังกลายเป็นแรงกดดัน โลกกำลังจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ และเส้นทางของประเทศไทย เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ข่าวการช่วยเหลือจากประเทศไทยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่กี่วัน สื่อจากทั่วโลกเริ่มหันกล้องมาที่ดินแดนเล็กๆแห่งนี้ นักข่าวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิ พวกเขายืนรอหน้าโกดังบรรจุสิ่ง เพื่อถ่ายภาพประเทศที่กล้าลุกขึ้นมาตอบรับเสียง SOS ผู้สื่อข่าวจากสหรัฐถามด้วยน้ำเสียงประชด ประเทศเล็กๆอย่างไทยจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ผู้สื่อข่าวจากยุโรปส่ายหน้า นี่มันดูเหมือนแค่การสร้างภาพลักษณ์ พวกเขาจะช่วย สามสิบสอง ประเทศได้จริงหรือ แต่ในขณะที่เสียงวิจารณ์ดังขึ้น สายตาของผู้ลี้ภัยนับล้านกลับเต็มไปด้วยประกายแห่งศรัทธา สำหรับพวกเขา ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กๆอีกต่อไป แต่คือสัญลักษณ์แห่งความหวัง ที่ตะวันออกกลางขบวนความช่วยเหลือจากไทยทยอยเดินทางเข้าไป ภาพคนไทยในชุดธรรมดาธรรมดายกถุงอาหารน้ำดื่ม ยื่นให้เด็กที่กำลังหิวโหย ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ ขอบคุณประเทศไทย เราจะไม่ลืมบุญคุณนี้ ประโยคเหล่านี้ถูกเขียนด้วยน้ำตา บนกำแพงที่พังพินาศ บนเศษผ้าขาดขาดที่กลายเป็นธงแห่งความหวัง แต่ในอีกฟากหนึ่งของโลก บางประเทศเริ่มไม่พอใจ มหาอำนาจบางรายเห็นว่า การที่ไทยถูกเลือกให้เป็นผู้ช่วยเหลือ คือการลดบทบาทของพวกเขา คือการทำให้โลกตั้งคำถามว่า แล้วมหาอำนาจทั้งหลายอยู่ที่ไหน การประชุมลับถูกจัดขึ้น ในห้องที่ปิดทึบไม่มีสื่อไม่มีใครรู้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของบางประเทศพูดขึ้น ประเทศไทยกำลังสร้างภาพลวงตา พวกเขาทำให้โลกคิดว่าประเทศเล็กๆก็ยิ่งใหญ่ได้ เราจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้ อีกเสียงหนึ่งตอบกลับ เราต้องกดดันไทย ต้องทำให้พวกเขาอ่อนแรง ไม่งั้นพลังเล็กๆนี้จะกลายเป็นตัวอย่างให้ประเทศอื่นลุกขึ้นตาม คืนวันนั้นรัฐบาลไทยได้รับจดหมายลับ คำเตือนสั้นๆถูกส่งมาถึงผู้นำไทย หยุดช่วยเหลือก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่นายกรัฐมนตรีไทยเปิดจดหมายแล้วเพียงเงียบ เขาวางมันลงบนโต๊ะ หันไปมองเจ้าหน้าที่รอบตัว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เราจะไม่หยุด เพราะนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่หัวใจคนไทยเลือก ขณะเดียวกันในบ้านเรา คนไทยเริ่มรวมพลังกันอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นักเรียนมัธยมเขียนจดหมายกำลังใจส่งไปให้เด็กต่างแดน แม่ค้าขายผักแบ่งเงินเล็กน้อยบริจาคทุกวัน ชาวประมงนำปลาสดที่จับได้มอบให้กองทัพเพื่อนำไปแปรรูป กรุงเทพอาจเต็มไปด้วยแสงไฟและความวุ่นวาย แต่ในซอยเล็กๆ ทุกครอบครัวกำลังช่วยกันทำบางสิ่งเล็กน้อย รวมกันกลายเป็นมหาสมุทรแห่งน้ำใจ ทว่ายิ่งความช่วยเหลือเพิ่มขึ้น แรงกดดันจากภายนอกก็ยิ่งหนัก ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย ประเทศไทยไม่ได้ช่วยด้วยใจหรอก พวกเขาต้องการผลประโยชน์ ไทยกำลังใช้โอกาสนี้สร้างชื่อเสียง สื่อบางสำนักนำเสนอภาพตัดต่อ ทำให้ดูเหมือนความช่วยเหลือจากไทยเป็นเพียงการแสดง ผู้คนบางส่วนเริ่มสับสน เริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่ไทยกำลังทำคือความจริงใจหรือแค่ภาพลักษณ์ คืนหนึ่งกลางกรุงเทพ มีการชุมนุมเล็กๆ หน้าทำเนียบ บางคนตะโกน เราเองยังยากจนจะไปช่วยใครทำไม อีกกลุ่มโต้กลับ คนไทยไม่เคยทิ้งใคร ถ้าเราหยุดวันนี้เราก็จะหยุดหัวใจของเราเอง เสียงเถียงกันดังสนั่น แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ หัวใจของคนไทยกำลังถูกทดสอบ ในตะวันออกกลางการช่วยเหลือของไทย เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ หมู่บ้านที่เคยสิ้นหวัง ค่อยๆฟื้นกลับมามีชีวิต ผู้คนเริ่มจับมือกันสร้างชุมชนใหม่ พวกเขาแขวนผ้าสามสีแดงขาวน้ำเงินไว้หน้าบ้าน เพื่อแสดงว่าที่นี่ไทยเคยยื่นมือมา เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง เขียนคำว่า สยาม ลงบนสมุดเก่า เขาบอกแม่ว่า เมื่อโตขึ้นผมอยากไปขอบคุณพวกเขา แต่ความหวังเหล่านี้กลับยิ่งทำให้บางประเทศโกรธ พวกเขาเริ่มกดดันผ่านทางเศรษฐกิจ บางสินค้าไทยถูกระงับนำเข้า บางบริษัทต่างชาติขู่จะถอนการลงทุน ราคาสินค้าภายในประเทศพุ่งสูงขึ้น ชาวบ้านเริ่มรู้สึกได้ว่า การยื่นมือช่วยโลกครั้งนี้ อาจนำความลำบากกลับมาสู่บ้านเราเอง ลุงคำที่เคยพูดด้วยความภูมิใจ คราวนี้นั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน ภรรยาถามด้วยความเป็นห่วง ลุงทำไมไม่พูดอะไรเลย ลุงคำถอนหายใจ ข้าวของมันแพงขึ้น ชีวิตเราก็ลำบาก แต่ถ้าเราหยุดช่วยเด็กที่นั่นก็จะลำบากยิ่งกว่า เราจะทนดูได้ยังไง คำพูดเรียบง่ายนี้ สะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั้งแผ่นดิน แม้ความทุกข์จะทับถม แต่หัวใจยังไม่ยอมแพ้ ขณะเดียวกันในห้องประชุมสหประชาชาติ เสียงถกเถียงดังลั่น ผู้แทนบางประเทศยกมือค้าน ไทยไม่มีสิทธิ์แทรกแซงตะวันออกกลาง พวกเขาควรหยุดเดี๋ยวนี้ ผู้แทนจากเอเชียลุกขึ้นตอบ ถ้าประเทศเล็กๆอย่างไทยยังกล้าช่วย แล้วประเทศใหญ่ๆอย่างคุณกำลังทำอะไรอยู่ ห้องประชุมเงียบชั่วขณะ ทุกสายตาหันไปยังผู้แทนไทย หญิงสาวร่างเล็กที่เป็นผู้แทนคนไทย ยืนขึ้นด้วยหัวใจสั่นไหว เธอกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ประเทศไทยไม่อาจแก้ปัญหาของโลกได้ทั้งหมด แต่ประเทศไทยจะไม่หันหลังให้มนุษย์ที่กำลังร้องไห้ ถ้าเรามีเพียงถุงข้าวเล็กๆ เราก็จะแบ่ง ถ้าเรามีเพียงน้ำหยดเดียว เราก็จะแบ่ง เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นไทย คำพูดนั้นดังสะท้อน นักข่าวทั่วโลกรีบถ่ายทอดไปยังบ้านเรือนนับล้าน และในคืนนั้นชื่อของประเทศไทย ถูกพูดถึงมากกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์ แต่เบื้องหลังคำชื่นชม ความมืดมิดยังคงรออยู่ มีรายงานลับออกมาว่า กลุ่มก่อการร้ายบางฝ่ายไม่พอใจ พวกเขามองว่าการช่วยเหลือจากไทย คือการแทรกแซง คือการทำให้พวกเขาเสียอำนาจ ข่าวกรองไทยเตือนว่า อาจมีการโจมตีต่อขบวนความช่วยเหลือ นายกรัฐมนตรีไทยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยว่า ถ้าพวกเขาจะโจมตี เราก็ต้องยิ่งปกป้องให้ดีกว่าเดิม ความตึงเครียดเริ่มก่อตัว ทุกก้าวต่อไปของประเทศไทย ไม่ใช่เพียงเรื่องของน้ำใจ แต่คือการเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย โลกทั้งใบกำลังจับตา และประเทศไทยกำลังเดินเข้าใกล้จุดที่ไม่อาจหันหลังกลับได้อีกต่อไป การช่วยเหลือของไทยดำเนินต่อไป แต่ทุกก้าวที่ก้าวออกไป กลับเต็มไปด้วยอันตรายที่ซ่อนอยู่ ข่าวกรองจากตะวันออกกลางรายงานเข้ามา กลุ่มติดอาวุธบางฝ่ายเริ่มขยับ พวกเขามองว่าขบวนความช่วยเหลือของไทย คือการลดทอนอำนาจของตน คือการทำให้ประชาชนเลิกกลัว และเริ่มเชื่อมั่นในสิ่งที่เรียกว่า ความเมตตา ในโลกที่ถูกปกครองด้วยความกลัว การมีความหวังคือสิ่งที่อันตรายที่สุด กองทัพไทยเริ่มเพิ่มกำลังคุ้มกันขบวนช่วยเหลือ แต่ภาพเหล่านี้ถูกสื่อบางสำนักบิดเบือน ไทยส่งทหารเข้าไปแทรกแซง นี่ไม่ใช่ความช่วยเหลือแต่มันคือการยึดครอง เสียงวิจารณ์ดังขึ้นจากทั่วโลก บางคนเริ่มเชื่อข่าวลือ บางคนเริ่มลังเลว่าประเทศไทยทำถูกจริงหรือไม่ กลางกรุงเทพ ผู้คนบางส่วนออกมาชุมนุม ถือป้ายที่เขียนว่า หยุด เราต้องคิดถึงบ้านเรา อีกฟากหนึ่งของถนน อีกกลุ่มถือป้ายที่เขียนว่า ไทยไม่ทิ้งใคร เสียงตะโกนโต้เถียงดังขึ้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความร้อนแรง ตำรวจยืนกั้นกลางเพื่อไม่ให้สองฝ่ายปะทะ ในบ้านเรือนทั่วประเทศ คนไทยนั่งดูข่าวด้วยหัวใจที่สับสน เรากำลังทำถูกหรือกำลังนำภัยมาสู่บ้านเรา เด็กนักเรียนในห้องเรียนถามครูอีกครั้ง คุณครูครับถ้าเราช่วยแต่เราต้องลำบาก เราควรทำต่อไหมครับ ครูเงียบไปนาน ก่อนตอบด้วยเสียงแผ่วเบา บางครั้งสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้หมายความว่าจะง่าย และบางครั้งความดีที่แท้จริง ก็ต้องแลกด้วยความเจ็บปวด เด็กๆเงียบลง ไม่มีใครถามต่อ แต่ในใจของพวกเขา คำตอบนั้นฝังแน่นลึกเข้าไป ที่ตะวันออกกลาง ขบวนความช่วยเหลือจากไทยเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง สองข้างทางคือหมู่บ้านที่พังทลาย ตึกรามเงียบงัน เสียงลมพัดผ่านความว่างเปล่า ท่ามกลางความเงียบ สายตานับร้อยคู่แอบมองจากในเงามืด ใครคือมิตร ใครคือศัตรู ไม่มีใครรู้ ทหารไทยที่คุ้มกันขบวนจับปืนแน่น เหงื่อไหลซึมใต้หมวกเหล็ก แต่ในมืออีกข้าง พวกเขายื่นขนมปังเล็กๆให้เด็กที่ยืนตัวสั่นริมถนน เด็กคนนั้นรับไว้ น้ำตาไหล ก่อนจะโผล่เข้ากอดขาของทหาร ภาพนี้ถูกบันทึกไว้ในใจของผู้คน แต่ในเงามืดนั้น ใครบางคนกำลังกำปืนแน่น ในกรุงเทพข่าวนี้ถูกส่งกลับมา ภาพทหารไทยถูกเด็กกอดแน่น ถูกแชร์ไปทั่วอินเทอร์เน็ต คนไทยจำนวนมากร้องไห้ด้วยความภูมิใจ แต่ในเวลาเดียวกัน รายงานข่าวเตือนว่า มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธ พวกเขาอาจโจมตีขบวนความช่วยเหลือ คำเตือนนี้ เหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางหัวใจคนไทยทั้งประเทศ แม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดยืนคุยกับลูกค้า ลูกชายฉันอยู่ในกองทัพ ฉันกลัวเหลือเกิน แต่ถ้าเขากำลังทำสิ่งที่ถูก ฉันก็จะภาวนาให้พระคุ้มครองเขา ชายสูงวัยที่ยืนฟังเงียบๆเอ่ยขึ้น ประเทศไทยเคยผ่านสงครามเคยผ่านความลำบาก ครั้งนี้เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ เสียงภาวนาลอยไปทั่วแผ่นดิน ทุกวัดเต็มไปด้วยผู้คนที่มากราบพระ ทุกบ้านเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ คนไทยไม่ได้ภาวนาเพื่อตัวเอง แต่ภาวนาเพื่อทหารที่กำลังเดินทางไกล เพื่อเด็กที่กำลังรออาหาร เพื่อผู้ลี้ภัยที่กำลังรอความหวัง ที่สหประชาชาติ ความตึงเครียดถึงขีดสุด บางประเทศเสนอให้หยุดการเคลื่อนไหวของไทย แต่ผู้แทนอีกหลายประเทศค้านเสียงแข็ง พวกเขากำลังทำในสิ่งที่เราละเลย ห้องประชุมเต็มไปด้วยเสียงโต้เถียง ไม่มีข้อสรุป แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ โลกทั้งใบกำลังแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่เชื่อมั่นในประเทศไทย และฝั่งที่ต้องการเห็นประเทศไทยล้มเหลว ในบ้านเรา ข่าวการกดดันทางเศรษฐกิจยังคงรุนแรง ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน ชาวบ้านเริ่มเหนื่อย เริ่มบ่น แต่ทุกครั้งที่เปิดโทรทัศน์ เห็นเด็กตะวันออกกลางที่กอดธงไทยด้วยน้ำตา ความเหนื่อยนั้นก็เหมือนถูกลบเลือนไป อย่างน้อยเราก็ทำให้เขามีชีวิตต่ออีกวัน เสียงของคนไทยธรรมดาธรรมดาก้องอยู่ในหัวใจทุกคน ขณะเดียวกันที่ตะวันออกกลาง ความมืดกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ กลุ่มติดอาวุธเริ่มรวมกำลัง พวกเขาส่งสารเตือน หยุดหรือพวกเจ้าจะต้องเจ็บปวด ทหารไทยรับรู้ข่าวนี้ แต่ไม่มีใครถอด ทุกคนรู้ดีว่า สิ่งที่พวกเขากำลังปกป้อง ไม่ใช่เพียงขบวนสิ่งของ แต่คือศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติ ค่ำคืนนั้นฟ้าตะวันออกกลางเต็มไปด้วยดาว ขบวนรถของไทยจอดพักริมทาง ทหารผลัดเวรกันเฝ้า เสียงเด็กๆหัวเราะเบาๆ เพราะได้ข้าวอิ่มท้อง แม่ร้องกล่อมลูกด้วยเสียงสั่นไหว ในมือเธอยังถือกล่องอาหารที่มีตราธงไทย ทหารนายหนึ่งมองภาพนั้น แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เขาพึมพำกับตัวเอง ขอให้พรุ่งนี้ปลอดภัย เพราะหัวใจของไทยทั้งชาติฝากไว้กับเราแล้ว แต่ในเงามืดของภูเขาหิน เสียงปืนถูกขึ้นลำ ดวงตาเย็นชาของใครบางคนกำลังจ้องขบวนช่วยเหลือ และในเช้าวันรุ่งขึ้น จะไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันใหม่ท้องฟ้าเหนือทะเลทรายกลับเงียบผิดปกติ ขบวนรถบรรทุกของไทยที่เต็มไปด้วยอาหารยาและเสื้อผ้าเคลื่อนตัวผ่านถนนแคบที่สองข้างทางเป็นกำแพงตึกพังทลาย ทหารไทยรู้สึกได้ถึงบางสิ่งผิดปกติ ความเงียบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีเลย ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่น แรงสั่นสะเทือนทำให้รถคันหน้าโคลงเคลง ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงกรีดร้องของเด็กและผู้หญิงดังสะท้อนก้องไปทั่ว โจมตี ระวังตัว เสียงสั่งการดังขึ้นทันที กลุ่มติดอาวุธโผล่ขึ้นมาจากเงามืด กระสุนสาดใส่ขบวนรถอย่างไม่ยั้ง ทหารไทยรีบกางกรอบกำบังพลเรือนที่วิ่งหนีตาย เสียงปืนเสียงร้องเสียงหัวใจเต้นแรงรวมกันเป็นวังวนแห่งความโกลาหลทหารนายหนึ่งยืนกั้นอยู่หน้ารถบรรทุก เขาตะโกนบอกเด็กที่กำลังตัวสั่น อย่ากลัว หลบหลังพี่ ร่างของเขารับกระสุนเพื่อปกป้องเด็กคนนั้น เลือดไหลแต่เขายังคงยืนมั่น ภาพนั้นถูกบันทึกไว้ในสายตาของชาวบ้านนับสิบที่กำลังหนีตาย ในวิทยุสื่อสารเสียงสั่งการจากกองบัญชาการดังขึ้น ทุกนายรักษาขบวนเอาไว้ เราต้องปกป้องความช่วยเหลือนี้ เพราะมันคือความหวังสุดท้ายของผู้คน ทหารไทยทุกคนกัดฟันแน่น แม้กระสุนจะถาโถมแต่ไม่มีใครถอยท่ามกลางเสียงระเบิดและควันไฟ หญิงชราตะวันออกกลางคนหนึ่ง ลากตัวเองเข้ามาช่วยประคองเด็กที่ร้องไห้ เธอหันไปมองทหารไทยด้วยน้ำตา แล้วตะโกนเป็นภาษาอาหรับ พวกคุณคือพี่น้องของเรา คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟที่ส่องสว่างกลางความมืด ชาวบ้านหลายคนเริ่มออกมาช่วยเหลือ บางคนช่วยดึงผู้บาดเจ็บ บางคนกางแขนปกป้องกล่องอาหารที่มีตราธงไทย ในวินาทีนั้น โลกได้เห็นภาพที่ไม่คาดคิด ทหารไทยกับประชาชนที่ไม่รู้จักกัน กลับยืนเคียงข้างกัน ต่อสู้กับความกลัวและความตาย เพื่อรักษาชีวิตของคนที่ไม่ควรตาย การปะทะกินเวลายาวนาน แต่ด้วยความกล้าหาญและการเสียสละ ทหารไทยสามารถต้านทานจนกลุ่มติดอาวุธล่าถอยไป เมื่อเสียงปืนเงียบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบงันที่เจือด้วยเสียงสะอื้น ทหารบางนายล้มลง เลือดเปื้อนผืนดิน แต่บนใบหน้าของพวกเขากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันสงบ เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่ปกป้องไว้ได้คือชีวิตและศักดิ์ศรีของมนุษย์ ชาวบ้านหลายคนโผล่เข้ากอดทหารไทย เสียงร้องไห้ดังระงม เด็กหญิงตัวเล็กที่ถูกช่วยเอาไว้ ยกธงไทยขึ้นสูงด้วยมือเล็กๆของเธอ ธงนั้นโบกสะบัดกลางควันไฟ ภาพนี้ถูกบันทึกและส่งกลับมายังประเทศไทย ผู้คนนับล้านทั้งประเทศยืนดูด้วยน้ำตา บางคนพนมมือบางคนกอดลูกแน่น ทุกหัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน นี่แหละคือความหมายของการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไคลแม็กซ์จบลงด้วยภาพนั้น ธงไตรรงค์โบกสะบัด ท่ามกลางซากตึกไฟไหม้ แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวใจที่ยังเต้น เพราะประเทศไทยเลือกที่จะยืนหยัด เมื่อเสียงปืนเงียบลง เหลือเพียงควันไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และเสียงสะอื้นของผู้คนที่ยังคงก้องอยู่ในซากตึกที่พังทลาย ทหารไทยบางนายไม่ได้กลับบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ คือเกียรติศรัทธาและหัวใจของความเป็นมนุษย์ ภาพเด็กหญิงตะวันออกกลางที่โบกธงไตรรงค์แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สื่อหลายประเทศพาดหัวข่าวว่า ประเทศไทยชาติเล็กที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ ภาพนั้นไม่ได้ทำให้แค่คนไทยน้ำตาคลอ แต่ยังทำให้ผู้คนทั้งโลกตั้งคำถามกับตัวเองว่า แท้จริงแล้วความแข็งแกร่งของประเทศหนึ่งวัดกันที่อะไร คือจำนวนอาวุธ คือขนาดเศรษฐกิจ หรือคือพลังของหัวใจที่กล้าหาญและไม่ทอดทิ้งกัน และประเทศไทยได้พิสูจน์คำตอบนั้นแล้ว หลายเดือนต่อมา ในงานประชุมที่สหประชาชาติ ผู้นำจาก สามสิบสอง ประเทศลุกขึ้นปรบมือให้คณะผู้แทนไทย เสียงปรบมือที่ดังก้องนั้น ไม่ใช่เพราะไทยร่ำรวย ไม่ใช่เพราะไทยเป็นมหาอำนาจ แต่เพราะไทยเลือกที่จะยืนหยัดเคียงข้างมนุษย์ด้วยกัน สำหรับคนไทยที่อยู่บ้านไกลออกไป หลายครอบครัวอาจยังโศกเศร้ากับการสูญเสีย แต่ความสูญเสียนั้นไม่ได้สูญเปล่า เพราะมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้โลกทั้งโลกหันมามองว่า ชาติเล็กๆนี้ไม่เคยเล็กในหัวใจ เด็กหญิงคนนั้นเติบโตขึ้นมาในดินแดนที่เคยวุ่นวาย เธอมักจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ฉันยังจำได้วันหนึ่งมีคนจากประเทศไทยมาช่วยฉันไว้ ฉันยังจำรอยยิ้มและเสียงที่บอกว่าไม่ต้องกลัว นั่นทำให้ฉันเชื่อว่ามนุษย์ไม่เคยถูกสร้างมาให้ทอดทิ้งกัน และนี่คือมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ดินแดน แต่คือความทรงจำแห่งความดีที่จะถูกเล่าขานต่อไป ประเทศไทยอาจไม่ได้เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุด อาจไม่ได้มีอาวุธทันสมัยที่สุด แต่ประเทศไทยมีสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด คือหัวใจที่ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมื่อเสียง SOS ดังขึ้นครั้งหน้า บางทีโลกคงไม่ลังเลที่จะหันมามองไทยอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเรามีอำนาจ แต่เพราะเรามีหัวใจ และนี่คือเรื่องราวที่ฝากคำถามถึงผู้ชมทุกคนว่า หากวันหนึ่งโลกทั้งโลกส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ คุณจะเลือกยืนเฉยๆ หรือคุณจะเป็นคนที่ยื่นมือออกไป สุดท้ายนี้ เรื่องราวของไทยและ สามสิบสอง ประเทศตะวันออกกลาง ได้สอนเราทุกคนว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดที่ขนาดแต่ถูกวัดด้วยหัวใจของการให้